สบายดีเด้อพี่น้องจา๋าสบายดีเบิร์สุขุสุขคนน้อยยินดีตอนทับเขาสู่ส่องเบาแบบสาวันคือเก่าเด้อพี่น้องสบายดีตอนสวยเนาะชิเมื่อมือนี้แล้วค่ะ <c oughs> แล้วก็เก็บเครื่องให้ก็แล้วแต่ว่าก่อนชิเมื่อนะ่ะเดี๋ยวชิไปสื้อของฝากเมื่อให้พอก,ก่อนเนาะอย่าลืมนะคะว่ามาสาวรรค์ต้องมีของฝากเ <c oughs> นาะของฝากของที่พออกมาก,กินเฮ้ง แต่อุไปก่อนว่าสิเป็นยังนะาทาไปเบิ่งน้ำลังแต่ว่าตอนนี้นะสวรรค์พออย่างหน,นึ่งนี่เสียวต้นใหม่เมื่อนำเนาะต้นหมักแัดงามงามเลยแนหะ่วาใบน่ะคงสอบออกหายนี่ค่ะเดี๋ยวเสี่ยมาปลูกอยู่บ้านพออยู่บานอนะ่ะบบมีพี่นอ้องนี่ในเฮือนเราหา,าหลายบักหลายเนี่คือสอบหายเนาะเดี๋ยวเก็บใส่ทงอย่างแล้วก็เสี่ยมาปลูกอยู่บานเลย เห็นเอียงกับเอาค่ะแล้วก็สิพากันลงไปตลาดเนาะไปตลาดใหญ่แต่เอาบริด้เขาไปรอในตลาดเดอกพี่น้องไปสื่อของฝาไม้พผ่ก่อนแต่กี้ว่าชิเมืองตั้งแต่แปดเก้ามงตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแล้วพอดีลงไปก็แจกไอติมเลยตอนเด็ดๆทอนๆเนาะนี่ในเฮือนเราหามีหลายแต่ซ่นอนบฮหัวมันสื่อต้นเี่ยแต่บ้านเฮาเอิวมาต้นมังน,นัดไผฮู้เม่นบอกให้ดูพี่นอ้องพวมากอันนี้มันขึ้นัางนัดเลย นี่เสรเอ๋อคือโฟกัสแล้วเนาะย่าคือต้นสับประรดอะแต่ว่ามันเป็นหมากหน่อยซ้ำนี่แหละแล้วลมันก็สิแตกลูกแตกตาออกมาเห็นมันหลายก็เลยเราก็เลยแห่เอามาปลูกเนาะปกติตน้นไม้เฮือนอะคงไล่ลายเด้พี่น้องแต่ว่าเฮือนมันเป็นเฮือนที่ลงมาแบบว่าออกมาแต่ทางใหญ่ลงมากบแม่นรดแล้วมันบ่มีหัวออมนะเขาจะมาหลากักเอาสีเบิร์ตแต่ต้นไม้นี่นะ แบบเยี่ยมกลางคืนนะเขาขี่รถมาแล้วเขาอุ่มไปเป็นกระถางรถต้น่วงว่างันต้นใหม่เป็นราค้านะแบบสิฮะที่แบบสื่อแพงๆ่งงะนะพี่น้องเสียเท่ดไอโถ,โถเพราะว่าเขาจะขี่รถลงมาตามทางแล้วก็อุ่มไปเลยแบบสิเนาะบางเธอผัดปลเขาวโปรยเือนบางเธอนอนเย่ยมกลางคืนผัดบปได้ยินเหี้ยหลากหลายตนนะ <laughs> สื่อมาแพงเด้นนี่ยอันนี้คือเือนอ่ะ <laughs> ท่วมนะมันท่วมบปเลยพี่น้องมันลวดลงไปเลยลวดลงไปจนท้องเรือนาคงเลยเห็นไหมบานพังเลยยำนาเรากจะเดินทางไปตลาดกาันตัวส่งนี้หลดซิบลายไนได้แล้วเพวเข้าไปเห็ดเหตุการณ์ไปแล้วไล่อีกเที่ยงหนึ่งกับตอนเท,ที่ยงและกับตอนสี่โมงแรก de lejos, ya los mayos. ใส่ท่อใหม่ท่อบักใหญ่เนอะโถูก่ั่วเนเนาะมันไหลบวชันไหลบวชันนมยคุณตั้นีกระตันนมเเขาก็เลยอะไรใส่่อใหม่ที่ค่อยใส่ถอใหญ่เลยนี่กี่ละท่อนหนอยอ่ามันหมดรว้านลาน้ำถั่วเ้งามันมีบทไหลนี่เขาจบละ มีล่เานหน้าแซงเนาะหนแงหน้าแซงกอเนควาเหัเนนีืเพี่นองโงเียนั่นขับี่บดอ,อมารามาเฮียนขัล่นเลเห่วันที่ไปเลือแล้วก็ขไปนี่นขางในก็เป็เดินนเรามาเฮียนเอาล ลังคือนักขวดแตกต่างกันหมดเลยเนานะกลขึ้นเส็จนิดมีไฟไตอีกว่าค่ะต่างแต่ว่าทาั้งนี้สิบบมีตึกสูงเนาะแล้วก็ดอกไฟกับเห็ดแข่แข่คือเป็นเอกลักษณ์เลย ขึ various, mm ้นมาหอดดีเลยเขาบอกท่านเคยขึ้นมาเสร็จนี่จะเขื่อนไหมเจ้าได้ได้เลยค่ข้าไปเช็ดใต้นเชดในมันเขาคือโบ่เขาแต่ว่าเขาโบเห็นอันนี้จะเขื่อนไปไปซอยนั่นซอยนี่แหละตัดมาแต่ว่โบได้มาอดวงเวียนนี่เลยอ๋อเนวงเวียนคันเนียงโอ่งละหมวกละบังอันนั้นเห็นเอออันนั้นเคยแต่าโบได้ขึ้นมาเสร็จนี่แล้วค่ะ ไปจา้าเถอะขันมีโอกาสสิพามาเปิดเือพี่น้องเออ็าระเจ้าเปิดยนี่เหมือนเทศกาลรืล<ะ>ร่นเราเล้ตกเจไดเลยอันนี้วงเวียนกล่องพี่น้องกล่องเพนตามวัดอนะไรเนาะแต่เราวงเวียนนี่ต้องมีอย่างเป็นสัญลักษณ์แบบอีกนกั่นละ จัดงานรัวเลยอุ้ยตักชาเนี่ยนะอันนี้เป็นขันผ้าขวนเนาะวงเวียนอันนี้พี่น้องจือสอยกันด้วยอดลังตลาดเลยอ๋อท่านี้สิเป็นตลาดใหญ่เนาะตะบได้เขานี่ของที่เราจะมาซื้อก็มีไง อยู่่ทีเนาะขาจีแสบเวียงฝ่าเนาะแต่ว่าบ้านสะวันเอิร์ดเขาจีปฏิเสธเอฟ้ีวีอันนี้เป็นคือว่าหาันที่ดังเลยพายมาสะวันนะ่ะตรงมาสือ่อเลยพี่น้องอันนี้เป็นส่วนออกกับร่างกายนะทุกคนแต่ว่าอยู่อยู่แคบของผ้าหล่อเบิ่งกลางเว้นไปเนี่ยกลางเว้นไปแล้วน,น,นี่กลางขึ้นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นี่เสร็จนี้คือโรงแคมของ เจือนแบบสี่เด็กถ้าเก็ตเ,เรี่ยวบบไดฮอนที่ปีสนะัมนาอังโกยสวัรค์แม่ประมาณสามปีที่เห็ดกันเจือนพังนียแล้วนะเนาะเห็ุ <c oughs> ไปบบอนยางบอลหลอดอินแะต่ก่อนบบไดมีแบบสี่เด็กเขาจืดอยู่มหาอยู่เทอมสามสารเนี่ย ส่วนอาหารแพร่เมืองภาไปทางลงอ,องุนเาลุแต่ส่อนบ่ค่อยลงไปจากเลแพ้เมืองภาเป็นแพยอยู่ในำโขงสังเกตเบิ่งแต่แม่น้ำแน้มไปก็หูแล้วว่าแดดส่งได้ขนาดเวลาสิบโม มันละดูไปไม่ล่นเด็กใบไ,ไม่ล่นก็เดชฮออะไรที่เขามาเมื่อคืนดาดสคันนโขออภัยด้วยนะคะที่ลายตานี่เทิ่ยมตามหาพระยานาสุดแสนล้มบากะมหายากแทเ้เดอีเดชพญายนาคอยู่สวรรค์นาเขตเด้อบุรีธนามคานะเนาะ ไปเลยกลังเด็กหน่อยละผูใหญ่นะนี่นขอบิัยู่แนี้มันก็พ่อามยางยังีเนาะยางเรามาออกกลังกายสิแล้วีรถตุ๊ะกี้้เพือนปูสบ้ามีรถอันนี้เตอนนี้เายังมีอยู่อขอแต่ปูเ่แหลอาะแต่กเป็นปูสวแนรถ

อนี่วงเวียนโผกกระดวดท่านก็ชีเคยเห็นพี่น้องแฉกยู่อะโคพี่น้องไปซื้อมาแล้วก็ต้องซีมบก่อนนะคะการเรีแต่ผภูหมกักเนี่ยนาะนี่อันนี้ซื้อสิบก้อนก้อนละเป็นเงินบาทก้อนละเจ้าบาทเนออคันเป็นเงินบาทคือททจังพวกพังอยู่เลสี่ที่บาทเนาะคือสี่สิบอ้าวเจ้าหนึ่งกาบดในห่อชิพนันชิพนันสิ่ เศร้าอ่ะกดและวเศบาทก็แม่เลยทิพนเลยจะบอกเศราบาดแน่กะรวยละหาสิข้างน้อยๆเข้าไปไร่หอดพูดบาทเท่าไรจังหวัดเนี้ยเคลปักส่งอะไรกันนะรางหน่งก็หอดร็อกคุณบอลนี่คือเข้าทีเบียงผ้าตอนเอาไม้ซื้อใหม่นั่นก็เป็นตะกินอยู่มันแบบว่ามันเขาใจอบมาใหม่ๆเลยนะกระเนื้อมันสิกรอบๆนะนี่ บ่ใหม่เนาะพี่ทังในส h มีนั่นี่ใส่ไว้อยองเนสเนาะแล้วก็ใส่มูยองนาะก็ใส่เป็นตนับหวยปลาเต้นีแต่ก่อนนะมีพักอหี้ยงเดี๋ยวนี้บใส่แล้วแต่ก่อนมีมูยอแต่ก็บ,บสาาใส่อะไเข้าเซ่อใส่เข้าใส่แล้วเปลี่ยนมาใส่เป็นมูยองแทนนะเนาะเคยเาคิดบดีเราอยากลองบ้างเราสุดจะคิดดีอยู่แบบมันแพงกว่าเก่ามาั้งเคยเลยเปลี่ยน ที่แตกต่างของหมวก็คือแบบน้ำแจ่วใช่ไหเป็นแจ่วแบบาำเก่งเนี่ยคือเก๋อีกวะคือเก่างฮะตอนน้ำหมักอยู่อ,ยออกสมสมหวานหวานเผ็ดๆนะแสบแดงสำหรับคนหมักอย่าลืมเขาจีบเลี้ยงฝาตะกี้ว่าซื้อเขาจีบไม่เบื่อแล้วแบบแป๊บเพิ่นบอกว่าเพิ่อนอยากเขาจีบเลี้ยงฝาเนาะก็เลยไปซื้อจะเห็นหน,อยอยนี่ข่อยังเงินบ่หมักจีบมาเลย กินกันไ่พ่อบดันเพิ่งขันว่าหมักเลยนะแต่เขาก็กินอยู่อันนี้แหะค่ะคือของฝากจากตอนนาเขียซื้อสมีแหละพี่น้องแต่ก็ไปแบ่งกันกินเนะอาเนาะคนให้ซื้อจนครบมันกับกบคคบล่ะค่ะกว่าในเงินมันเป็นคนหลายแต่กอูอแี่จะเก็ทสามอนหรอชาวพันนอกจกนอกจะกี่สามอนชา เดี๋ยวในคนละสี่พันแล้วทะเละพี่น้องจ้าเดี๋ยวอันเก็บเครื่องแล้วบนแล้วเนาะแล้วก็มสีสิบไปหนังสาวรถอุูคนอะไรกันสิได้เมือ่อตอนนี้ก็สี่สิบเอ,ดอ็ดโมงแล้วจะสิได้ขึ้นรถจังมุ่งกันแทนเนาะสิได้ขออนุญาตลาก่อนเลยค่ะลงไปหอดกับพอดีส่วงใบใบกันเนะาะพอดีแจกกันรไหนเขาเจอเลยขอบใจเมรกทุกคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สาววันกระเป๋าเป็ดหรือพ้องจ๋าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆก,มมก,มมกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วแล้วสบายดี่เดิมเมื่อพอกันด้วยาัน